เหมือนกันนี่นะ เหมือนกันจริงๆด้วย เหมือนกันจริงๆด้วย เคยสงสัยกันไหมครับว่าคอร์ดที่เราจับกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยบางคอร์ดดูรูปแบบแล้วเอ๊ะมันดูคลับคล้ายคลับคามันเหมือนจะเหมือนกันเลยเพียงแค่มีการทาบนิ้วมีการเลื่อนช่องเข้าเลื่อนช่องออกเท่านั้นเองแสดงว่ามันต้องมีอะไรพิศวงซ่อนอยู่ในเรื่องคอร์ดแน่นอนอยากรู้ติดตามคลิปนี้เลยครับผมตามไปดูกันเลย สวัสดีครับเล่นกีตาร์กับอาหนุ่มพบกันอีกแล้วนะครับเพราะช่องทางนี้จะเป็นช่องทางที่แนะนำวิธีการเล่นกีตาร์จากประสบการณ์ทุกคนสามารถเริ่มเล่นจากศูนย์จนเล่นได้แบบโอเคเลยนะครับดังนั้นถ้าอยากเล่นกีตาร์มาเล่นกีตาร์กับอาหนุ่ม ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาในวันนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 15 แล้ว ก่อนหน้านี้เราได้คุยกันไปแล้วในเรื่องของการใช้คาโป้และในเรื่องของสเกล C major เบื้องต้น นะครับและเราก็ได้เอาทั้งสองอย่างเนี่ยมาผสมประยุกต์รวมกันเพื่อให้การจับคอร์ดสำหรับมือใหม่อย่างพวกเราเนี่ย ให้ได้จับคอร์ดได้ง่ายขึ้น เพราะบางทีไปเจอเพลงที่ชอบเพลงที่ใช่เพลงที่อยากจะร้องแต่คอร์ดทาบมันเยอะซะเหลือเกินโอ้เราก็ใช้วิธีการแปลงคอร์ดที่เราได้คุยกันไปแล้วนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ย มันก็จะเป็นในเรื่องของ เกี่ยวกับ capo เหมือนกันเกี่ยวกับการใช้ capo เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นในเรื่องของรูปฟอร์มของการจับคอร์ดที่เราจับกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยวันนี้จะมาชี้ชัดให้เห็นว่ามันจะมีกลุ่มคอร์ดหลายๆกลุ่มเลยที่มันจับเหมือนกันเพียงแต่ว่าเลื่อนเข้าเลื่อนออกแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้รู้ตรงนี้แล้วเนี่ยเวลาเราไปใช้ร่วมกับเจ้า capo เนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยให้เราคิดคอร์ดได้ง่ายขึ้นว่าจะแปลงเป็นคอร์ดอะไรนะครับ เอาละ กรุ๊ปคอร์ดที่ผมได้กรุ๊ปไว้เนี่ยเอาเล่าให้ฟังก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง กลุ่มแรกก็จะเป็นคอร์ด C กับคอร์ด D นะครับ กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นคอร์ด E และคอร์ด F กลุ่มที่ 3 ก็จะเป็น E minor และ F minor กลุ่มที่ 4 ก็จะเป็นคอร์ด A และคอร์ด B กลุ่มที่ 5 ก็จะเป็นกลุ่ม A minor และ B minor เอาละเรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกนะครับกลุ่มที่เป็นคอร์ด C และคอร์ด D เราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคอร์ด C จับแบบนี้นะครับ รูปนี้เลย ง่ายๆพื้นฐาน จะสังเกตว่า มันจะมี ตรงนี้นะครับที่เป็น เราถือว่าเป็นสายเปล่าเนาะ เพราะว่ามันมีสายหนึ่งที่ใช้สายเปล่าอยู่นะครับก็เปรียบเสมือนว่ามันมีอะไรทาบอยู่ช่องนี้เหมือนกันต่อไป ที่มันคู่กันที่ผมกรุ๊ปไว้ก็คือคอร์ด D คอร์ด D ที่เรารู้จักคือจับง่ายๆแบบนี้ 3 นิ้ว แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยรูปฟอร์มเต็มรูปแบบของคอร์ด D เนี่ย มันหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ดีดตั้งแต่สาย 5 ลงไปเลย ลองดูว่าถ้าเราเอา นิ้วชี้ออก ลองดูซิ เฮ้ย มันหน้าตาคล้ายๆคอร์ด C เลยนะ แล้วเราเลื่อนไปช่องสัก2ช่องสิ1 2เฮ้ยอันนี้มันคือคอร์ด C นี่เอง นี่แหละครับ ก็คือพื้นฐานของการจับคอร์ด D เนี่ยมันก็มาจากคอร์ด C เพียงแต่ว่ากระเถิบเลื่อนเข้ามา2ช่อง แต่ทีนี้มันเลื่อนมาแล้วเนี่ย อันนี้คอร์ด C ถ้าเลื่อนมา1ช่อง มันจะเพี้ยน ดังนั้นที่เมื่อกี้ผมบอกว่าคอร์ด C เนี่ยมันเหมือนมีอะไรทาบอยู่ในช่องศูนย์หรือสายเปล่านะครับ ดังนั้นถ้าเลื่อนมา1ช่อง เราก็จำเป็นจะต้องทาบ ในช่องแรกด้วย โอเคเมื่อกี้เราคุยว่าเป็นคอร์ด D ดังนั้นคอร์ด D มันก็คือรูปฟอร์มแบบคอร์ด C นั่นแหละเพียงแต่ ขยับเข้ามา2ช่อง 2ช่องก็คือ1เสียงเต็มอันนี้คือในรูปฟอร์มคู่แรก อีกกลุ่มหนึ่ง จะเป็นคอร์ดกลุ่ม E กับ F คอร์ด E จับแบบนี้ครับ สังเกตรูปฟอร์มไว้นะครับ เหมือนคอร์ด C เมื่อกี้ เรา สายเปล่าใช่ไหมช่องนี้ มันก็เหมือนมันมีอะไรทาบอยู่ ใน ช่องศูนย์ช่องนี้นะครับ ทีนี้เราลองขยับเข้ามาอีกหนึ่งช่องซิ จาก E ขยับเข้ามา1ช่องก็คือครึ่งเสียงมันก็จะกลายเป็นคอร์ด F นะครับ ซึ่งเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าคอร์ด F มันจับแบบนี้ เห็นไหม มันเกิดการใช้นิ้วชี้ทาบไอช่องแรก1ช่อง เราลองเอานิ้วชี้นิ้วนี้ออกนะครับ ฟึง อ้าว มันคือรูปฟอร์มของการจับคอร์ดแบบคอร์ด E เลย ลองเลื่อนออกไป1ช่องครับ อ้าวมันก็คือคอร์ด E นั่นแหละ ดังนั้น ถ้าจับคอร์ด F ก็คือเราต้องทาบไปอีกหนึ่งช่อง เพื่อให้มันเป็นคอร์ด F สมบูรณ์ตามโครงสร้างของคอร์ดนะครับ เอาทีนี้แล้วถ้าเลื่อนเข้ามาอีกล่ะ ผมลองเลื่อนเข้ามา2ช่องนะ ก็จะเป็นคอร์ด G ถ้ามาอีก2ช่องหรือ1เสียงเต็มก็จะเป็นคอร์ด A มันสามารถเลื่อนไปได้ทั่วคอเลยนะครับ ในรูปฟอร์มต่อไปจะคล้ายๆกับ E กับ F เมื่อกี้นี่เลย แต่ว่าจะเป็น E minor กับ F minor E minor เนี่ยเป็นคอร์ดที่จับค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะครับใช้2นิ้วแค่นั้นเอง นี่นะครับ เช่นเดียวกัน เราดีดสายเปล่าใช่ไหม ก็เปรียบเสมือนว่ามันมีอะไรไปคาดอยู่ช่องนี้ดังนั้น E minor จับแบบนี้ อ้าวแล้วถ้าขยับเข้ามา1ช่องล่ะ ถ้า1ช่อง เราก็ต้องมีอะไรไปทาบทดแทนที่เราเลื่อนเข้ามาด้วย1ช่อง ถูกไหมครับดังนั้น การจับก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นคล้ายๆ F แต่แค่ยกนิ้วกลางออก มันก็จะเป็น ตระกูล minor ละ เช่นเดียวกัน ขยับมาเรื่อยๆจาก F ขยับมาสมมติว่า1ช่อง ก็จะเป็น F sharp minor คอร์ดที่เราเจอกันบ่อยๆ ขยับมาอีก G minor ผมลองสมมติขยับมา2ช่องเลย ก็จะเป็น A minor กลุ่มต่อไปจะเป็นกลุ่มที่เป็นคอร์ด A กับ B นะครับคอร์ด A รูปฟอร์มมันจับแบบนี้ครับ3นิ้ว อันนี้คือคอร์ด A เช่นเดียวกันให้เรามองว่าไอ้เฟรตศูนย์เนี่ยมันเหมือนมีอะไรไปทาบอยู่เพื่อให้มันเป็นสายเปล่านะครับเอาละ คอร์ด A แบบนี้ดังนั้นถ้าขยับเข้ามา1ช่องเป็นคอร์ดที่เพื่อนๆน่าจะได้ผ่านหูผ่านตามาพอสมควรก็คือคอร์ด B flat ดังนั้นถ้าขยับมา1ช่องมันก็จะเป็นช่องนี้แต่อย่าลืมว่าไอ้ข้างหน้ามันก็ต้องเลื่อนเข้ามาด้วย ถูกไหมครับ B flat เนี่ยมีวิธีการจับ แบบนี้ก็ได้ นะครับแต่จะให้สมบูรณ์ให้มันมีเบสด้วยเพราะเบสมันอยู่สาย5ช่อง1ก็จะจับแบบนี้ หรือใครที่ advance ไปหน่อยก็ใช้จับแบบนี้ก็ได้ครับ โดยใช้นิ้วนางเนี่ยทาบ3เส้นสาย 4 3 2 สาย 1 เป็นช่อง 1 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอร์ด B flat อ่ะแล้วถ้าขยับเข้ามาเรื่อยๆเช่นเดียวกันตามสายเบสของสาย 5 เลย จาก A B flat สมมุติว่าขยับมา 2 ช่อง หรือ 1 เสียงเต็มก็จะเป็น คอร์ด C ถ้าขยับมา 1 ช่อง ก็จะเป็น C sharp ขยับมาอีก 1 ช่องก็จะเป็น คอร์ด D สามารถขยับไปเรื่อยๆได้เลยครับถึงข้างในเลย อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นอยู่ในกลุ่มคล้ายๆเมื่อสักครู่เหมือนกันคล้ายๆ A กับ B เหมือนกันแต่เพิ่ม minor ขึ้นมา A minor เพื่อนๆรู้จักกันอยู่แล้วแน่นอนมันง่ายๆแบบนี้เอง มองแบบเดียวกันเลยครับ มันต้องมีอะไรทาบอยู่บนช่องศูนย์อยู่แน่นอน นะครับให้มันเป็นคอร์ด A minor เลื่อนเข้ามา2ช่องก็เป็น B minor ถ้าขยับเพิ่มเข้ามาอีก1ช่องมันก็จะกลายเป็น C minor นะครับเพราะว่า มันสายเบสมันอยู่ที่ ช่องสาย 5 ช่อง 3 ดังนั้นถ้าขยับเข้ามาอีก2ช่องล่ะ 1 2 มันก็จะเป็น D minor แบบทาบนะครับเพราะว่าสาย 5 ช่อง 5 มันคือโน้ตตัว D ดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอกลุ่มคอร์ดพวกนี้อย่างเช่น F นึกจินตนาการเลยเฮ้ยอันนี้มันทาบอยู่ถ้าเราเอานิ้วออกแล้ว เอาคาโป้มาใส่แทน เฮ้ย ชีวิตสบายขึ้นเยอะเลยชีวิตการเล่นกีตาร์ดีขึ้นเยอะเลยเพราะเราใช้คาโป้ช่วย ในคอร์ดทาบมือใหม่อย่างพวกเรามันก็จะเล่นกีตาร์ได้ง่ายขึ้นกับเพลงที่ชอบเพลงที่เพราะเพลงที่อยากร้อง นะครับ ทีนี้อยากจะแนะนำว่า เราจะต้องแปลงคอร์ดทั้งเพลงก็ค่อยๆฝึกไปนะครับใช้ร่วมกับ C major Scale อันนี้ยึดถือเป็นหลักเลย เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม